Summer's calling.
ก็เดี๋ยวจะกลับมาเล่นเกมนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ พอดีมีลูกเพจนะครับ ทักแชทส่วนตัวผมนะว่าเกมนี้แตกดีนะคุณผู้ชม มา ไม่ต้องพูดเยอะ เดี๋ยวซื้อไปเลยแล้วกัน เบ็ด50นะครับ ไม้ละ 3,950 บาทนะเขาบอกว่าของเขาเนี่ยแพนด้ามาเต็มกระดานนะคุณผู้ชม แต่ไม่รู้ว่าผมจะได้แบบนั้นหรือเปล่านะเราไม่มีแพนด้าเลยวะโอเค ขาดทุนนะครับ ไม้แรกนะ กึ่มกึ๋ย <laughs> แพนด้าน่าจะไปอยู่ที่เขาหมดแล้วนะ ไปเดี๋ยวผมเพิ่มอีกอะโอ้ ตังมันไม่พอนะ ได้แค่เบ็ด50นะครับ ไม้ละ 3,950 นะ ให้โอกาส 3 ไม้นะคุณผู้ชม เพราะถ้าเกิดไม่ได้ก็คือหมดนะครับมันไปอยู่ท้ายๆหมดเลยนะอือหือ คือแม่งมาช้าไปนะ แล้วตัวที่ผมได้เนี่ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะถูกนะครับ เจ๊งแม่ง2ไม้เลยนะตอนนี้ ไปคือมันออกไม่ติดกันนะคุณผู้ชม แถวเนี้ยต้องมาเยอะๆนะแถวแรกเนี่ยแถว2นะครับ โอ้โหดูดิ ไอเวนเอ้ย มึงเอามาหน้าๆด้วยดิวะ เออภัย ได้อยู่เมกาวินนะคุณผู้ชม โอเคอย่างน้อยไม้นี้ผมไม่ขาดทุนนะ กำไรมาตั้ง กี่บาทเนี่ย100 กว่าบาทนะ115 บาทนะครับ เราซื้อไป 3,950 นะโอ้โหน้ำตาจะไหล สวยงาม มาทุกรอบนะด้านะ ด้ามาทุกรอบนะด้า ซ้ำไหมโอ้โหไม่ซ้ำว่ะ เติมอีกอะโอ้โหไม่เติม มันไม่เติมเลยนะคุณผู้ชม ซ้ำหน่อยโอ้โห เวน คือได้กำไรแบบหลักร้อยนะครับ จำไม่ได้แล้วนะว่าซื้อไปไม้ที่เท่าไหร่แล้วนะ ก็ยังซื้อต่ออ่ะยังตามทุนอยู่นะครับ มันต้องมีสักไม้หนึ่งแหละนะที่เราแบบ กำไรดีๆนะ สวย ติดติดกันไว้ลูก เออติดติดกันไว้ แถวหน้าๆด้วยดี นั่นแหละสวยเพื่อน เออมาอีก ได้เป็นไผ่อยู่นะคุณผู้ชม 5,000 นะครับเออ ยังเหลือรอบอีก3รอบนะ มาอีกเพื่อนเออนั่นแหละ เอาเด อีก2รอบซ้ำเบา โอเคซ้ำว่ะคุณผู้ชมสวยแล้วล่ะแบบนี้ มายังบวกอีก5รอบนะครับไม่แตกให้แม่งรู้ไปดี แพนด้ามึงมาอีกดิวะ แค่นี้ไม่พอนะเว้ย อีก2รอบนะคุณผู้ชม แพนด้าแม่งไม่มานะ อุ้ยขาด3ช่องนะครับ โอเคได้อยู่ 14,000 นะ 14,450 นะครับ ผมเอาเข้ามาประมาณ 8,000 8,600 นะ ประมาณนี้นะ ก็ เดี๋ยวผมดูก่อนตอนนี้มี 15,000 นะคุณผู้ชม จริงๆผมจะเลิกแล้วล่ะ เลิกเลยแหละ ก็กำไร 6,000 นะครับ ประมาณ 6,400 6,500 นะคุณผู้ชม พอแล้วกันนะ คุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมนี้ชอบคลิปนี้งั้นผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งในช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ